ไอ้กฎหมายฉบับนี้มันพูดว่าคนที่รับสิทธิ์ได้ได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้จะ ยกล้างมลทินก็คือหนึ่งเนี่ย ต้องมีการกระทำความผิดก่อนวันที่ห้า
อืม
สองเนี่ยคนคนนั้นน่ะเคยได้รับโทษมาแล้ว
ค่ะ
หรือแล้วก็พ้นโทษไปแล้ว หรือยังรับโทษมาแล้วบางส่วน ก็ให้ได้ประโยชน์จากกฎหมายล้างมลทินอันนั้น
อืม
แต่ปรากฏว่าของคุณของคุณยงยุทธเนี่ย
ค่ะ
ความผิดมันเกิดหลัง ฉะนั้นประเด็นข้อกฎหมายก็เกิดแล้วว่ากฎหมายล้างมลทินฉบับนั้นจะมาถึงตรงนี้ไหม
อืม อ่าจะมีผลได้ไหม
อันนี้ก็ทิ้งไว้ นะครับทิ้งไว้คุณจะตัดสินกันด้วยนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ผมไม่รู้นะแต่ผมบอกกันแล้วกันว่าเรื่องนี้
ค่ะ
จากที่เราคุยว่ามันไม่น่าจะเข้ากฎหมายล้างมลทินได้ไม่น่าจะอ้างได้นะครับ
อืม เพราะว่าเกิดหลัง
ครับผม นั่นคือสองอันที่เป็นอ้างเหตุกันใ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 นข้อกฎหมายอันแรกก็คือเรื่องจะถูกยุบพรรคไหมเพราะแกเป็นหัวหน้าพรรคอันที่สองก็คือว่าคุณได้ประโยชน์จากกฎหมายล้างมลทินหรือไม่ก็เป็นข้อกฎหมายอันที่สามเนี่ยเป็นปัญหาทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาการเมืองจะมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือแรงกดดันของคนบ้านเลขที่ร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก่อร่างสร้างตัวพรรคมาด้วยกันกับท่านอดีตหัวหน้าพรรค นะครับแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ ใกล้ชิดของอดีตหัวหน้าพรรค
อืม
ท่านจะเกษียณก็ต้องหาตำแหน่งรองให้อย่างที่อาจารย์หมอว่า
อื
อืม
ม
ฉะนั้นนี่คือเหตุผลอันหนึ่งที่ว่าทำไมคุณยงยุทธต้องลาออก
ค่ะ
นะครับโอเค แต่ที่สำคัญว่าถามว่าถามใจกันจริงๆนะ อาจารย์หมอผมเองผมไม่เชื่อว่าแกสมัครใจลาออก
รู้จักกันยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ใช่
เพราะทำไมรู้ไหม
นั่นน่ะสิคะ
คนเนี่ยคนโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาจะลาออกเนี่ย เขาก็จะไปเขาเป็นนักการเมืองนี่
อืม
นักการเมืองก็เหมือนเหมือนเหมือนเสือและสิงห์นะมันต้องมีถ้ำ
ค่ะ
มันต้องมีป่าของตัวเอง
อืม
และประกาศลงไป มันจึงได้เชื่อว่าเสือและสิงห์
ค่ะ
ถ้ามันไปประกาศอยู่ใต้ถุนบ้านคนมันก็ไม่ใช่
ค่ะ
หรือมันหนีหางจุกตูดไปอยู่วัดก็ไม่ใช่
อืม
ฮะ ไปอยู่วัด
ค่ะ
ไปทำบุญอ้างว่าทำบุญ
อืม
แล้วพอเสร็จบุญทำบุญเสร็จแล้วก็ประกาศลาออก
ค่ะ
ที่ถามว่าเอ๊ะไปทำวัดไหน ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออถ้าไปทำวัดหลวงใหญ่ๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
ที่พอพูดถึงวัดวัดสะเกต
ทำไมอะคะ
วัดสะเกตเนี่ย คนทั่วไปก็เออวัดสะเกตบรมบรรพตวัดสะเกตเข้าใจว่าเป็นที่
ใช่
มีพระบรมสารีริกธาตุที่เราเชิญมาจากหลายประเทศมาไว้ที่นี่
ค่ะภูเขาทอง ค่ะ
นะฮะคนที่โอ้ทั้งว่าทางพุทธศาสนาก็ถือว่าใกล้ชิดพระพุทธเจ้า
ใช่
นะฮะก็คงไม่ใช่เหมือนองคุริมาน
ทำไมอะคะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนกับพระเจ้าเทวทัต
อ่า
อืม
พระเจ้าเทวทัตเนี่ยเวลาสำนึกบาปแล้วเนี่ยว่าได้กระทำล่วงเกินกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะมาแสดง ก็มาขอขอโทษพระเจ้าก็มานะครับ
ค่ะ
มารอนแรมมาเพื่อจะมาขอโทษแต่นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไงคะ
นี่เข้าไปในเข้าไปในวัดเสร็จวัดสระเกศเนี่ยในอดีตโบราณนะครับตั้งแต่ต้นต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย เมื่อเมื่อพระเจ้าแผ่นดินนะครับ ไปรบทัพจับศึกไปศึกสงครามมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พอก่อนจะเข้าพระนครเนี่ย จะต้องมาสระ อาบน้ำมนต์นะครับ
อื
ล้างสิ่งที่เป็นอัปมงคล
ม ก็เลยชื่อวัดนี้
ล้างอาถรรพ์ทั้งหมด ชาวบ้านเขาเรียกว่าล้างซวย
ค่ะ
นะครับ
ที่วัดสะเกต
อ่ามาล้างที่วัดสระเกศเนี่ย
ค่ะอ
นะครับนี่นี่คือ
ื ม
ในเรื่องความจริงในอดีตว่า มาล้าง
เป็นการล้างล้างความโชคร้าย
อาความโชคร้ายเพราะไปทำศึกสงครามซึ่งเป็นคุณแต่แผ่นดินแต่เป็นบาปติดตัวมันเป็นอาถรรพ์ติดตัวก็มาทำพิธีที่วัดนี่ที่วัดสระเกศสระเกศตัว
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สระ
ล้าง
เส้นผมเนี่ยแหละ
ผมสระ
อ่
สระผมเนี่ย
ผมเออ
า
แหละ
สระผม
นะครับ
ค่ะ
นะ
อืม
ไม่เอาเลือดของศัตรูสิ่งที่เลวร้ายที่
อ่า
เอา
ติดตัวมา
อ
พระราชวัง
ล้างมันออกให้หมืด
ม
นี่นี่คือนี่คือพระราชประเพณีเมื่อเสร็จศึกสงคราม
ค่ะ
ก่อนจะเข้าพระนคร
ตั้งแต่โบราณ
อ่านั่นเจ้านะครับ
ค่ะ
พระเจ้าแผ่นดินนะครับ
อืม
คนธรรมดาเนี่ยเขาไม่ทำกันหรอกครับที่วัดนี้
ค่ะ แต่เขาไปทำ
อ่าโอเค ต่อมา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งข้าม
ทำไมอะคะ
ท่านทำถูกแล้ว
ถูกยังไงคะ
คนธรรมดาเนี่ยวัดสะเกษ
อืม
ตอนสมัยรัชกาลที่สี่ สมัยนั้นน้ำท่าเราไม่สะอาด
ค่ะ
อหิวาก็ระบาดผู้คนตายเละเทะหมด เนี่ยศพคนสามัญธรรมดานะเขาไปโยนทิ้งไว้ที่วัดสะเกษ เป็น
อ๋อศพ
เออเป็นเหยื่อให้อีกากับแร้งกิน
อืม
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ครับ
ผู้ที่กำลังหมดวาสนาเนี่ย
มาอาจารย์หมอสรุปเร็ว
ก็อย่างนี้แหละ
อาจารย์หมอสรุปเร็ว <laughs> ผมผมกะว่าเล่าตอนหลัง
ท่านวรินทร์จะเล่าก่อน
เอาใหม่
ค่ะ
ผมต่อนะครับต่อ
อ่ะต่อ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 
ค่ะ
อาจารย์หมอนี่ฉายตอนหลังนะ
อืม
คนทั่วไปเนี่ย เมื่อหามันล้ม
ค่ะ
โรคระบาดมันกิน
อหิวาอหิวาเขาไม่ยอมให้เรียกหาเขาหาว่าหยาบคาย
อ่ะมัน มา
อหิวาตกโลก
ค่ะ
สิ่งที่เลวร้ายมันเกิดขึ้น
อืม
แล้วทำให้บรรลัยตายไป
เออ
ค่ะ
แล้วศพเนี่ย มันไม่ใช่เจ้าหนึ่งครับ เขาก็เอาศพมาทิ้งที่เรานี่แหละ
วัด
วัด
ที่วัดสะ
สะเกษ
สะเกษ
เกษเนี่ย
นี่แหละ
นี่แหละ
แหละ
อืม
นะครับวัดสะเกษจึงเป็นที่สำหรับทิ้งศพให้แร้งกามันกิน
ค่ะ
คนที่ต้องโทษประหารชีวิตบางชนิดเขาก็บอกให้มาทิ้งไอ้เนี่ยให้แร้งกามันกิน
อืม เหมือนกัน
เหมือนกันแต่มาถึงบอกว่า
อืม
มันเป็นสิ่งเป็นสถานที่ไม่ได้เป็นวงนิ่งกับคาภาพนี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับนี่ครับว่าเห็นไหมดีแร้งมีแร้งอยู่ไหม
อืม
อ๋
อืม
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเมื่อก่อนถ้าแร้งก็ลงมามากินซากศพ
อ ค่ะ
ดังนั้นถือว่างานนี้นะครับมองดีก็ได้มองร้ายก็ได้
ค่ะท่าน อืม
ก็เลยต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์
ค่ะ
ทำผิดวัดเที่ยวผมเออ
อ่า
อัปมงคลกับตัวเองจริงๆอ่ะ
นี่นี่คือสิ่งที่เราบอกว่าเมื่อก่อนเขาเรียกตรงนี้วันออกมาเขาหามศพมาจากพระนครมาทิ้งเขาเรียกประตูผี
ค่ะ
แล้วตรงนั้นก็จะมี มีมีสะพานออกมานะถึงเวลาก็ปิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระเนี่ยเวลาพระสายสายสายอรัญญวาสีเนี่ยเวลาท่านจะจะจะฝึกฝึกกรรมฐานเนี่ยท่านก็จะมาฝึกที่เนี่ยอสุภกรรมฐานจะมาฝึกที่นี่แหละครับ
ค่ะ
เขาก็จะมานั่งดูซากศพที่มันขึ้นอยู่เนี่ยเป็นวันๆเนี่ยที่เนี่ย
อืมที่มาปล่อยไว้ให้แร้ง
ครับผมให้แรงกา
กากิน
ใช่
มันกินครับผมเนี่ยคือที่นี่แหละครับ
เนี่ยแหละ
วัดนี้แหละครับที่เขาทำเขาทำสิ่งที่อะไรหมดนั้นทั้งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ค่ะ
ฉะนั้นคุณบอกว่าไอ้กระบวนการทั้งหมดครั้งนี้เนี่ย มันคงลำบากครับที่ที่มันจะเป็นเรื่องที่ดี
อืม
แล้วก็คิดว่า ไม่รู้ใครให้ใครแนะนำนะแต่ถ้าถ้าถ้าผมแนะนำผมจะไม่
ค่ะ แต่อันนี้เราก็ไม่ได้หมายความถึงเรื่องของความเลื่อมใสศรัทธาในทางศาสนา
ไม่ครับคือ
อันนี้คนละส่วนกัน
คือเราเคยเล่าสู่กันในรายการว่า
ค่ะ
คนที่จะถึงคาดหรือคนที่มีอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย
มีอันเป็นไป
มันจะมีลางบอกแล้วมันก็จะไปทำในสิ่งนั้นนะมันจะถูกล็อกทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ไอ้คนแนะนำก็แนะนำไปอย่างนั้นนะครับ
นั่นแหละ
เราก็ต้องดูว่า
ฟังฟังให้สัมภาษณ์ไหมเล่า
ค่ะ
อยากไปทำบุญกับสมเด็จ
อ่า
ผมฟังตั้งนานสมเด็จโอ้สมเด็จเกี่ยว
ครับ
อ้างว่า
รักษาการสมเด็จพระสังฆราช
เวลาพูดไม่ไม่พูดว่ารักษาการด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ทำบุญกับพระสังฆราช
อืม
ให้เราก็นึกถึงพระสังฆราชที่
ที่
ท่านอยู่ที่วัดบวร
อ่าครับ
ค่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้พวกเนี้ย ผมว่าเวรกรรมอ่ะนะ
อืม
เวรกรรม
ครับ อาจารย์อาจารย์หมออวยพรให้แก
ไม่ใช่อวยพรผมเล่าให้ฟังประวัติ
อ๋อบอกให้แกอยู่นาน
อ๋อ
คนสามัญน่ะ
ๆครับ
อ๋อพวกนี้ผมอยากให้อยู่นานทั้งนั้นแหละ
ใช่
คือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยผมผมเองผมก็ฟังท่านพูดนะฮะ
ค่ะ
เสียงท่านน่ารักนะ
ทำไมอะคะ
อืม
ถ้าไม่เห็นตัวแล้วก็นึกว่าเป็นคนรูปร่างเล็กๆเสียง
อืมอายุยังน้อย
ฮะเสียงท่านไม่มีอำนาจ
ๆค่ะ
นะครับเมื่อเสียงไม่มีอำนาจเสียงลักษณะอย่างเงี้ย เวลาร่มเงาของไม้มันล้มอ่ะ
ค่ะ
มันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
เนี่ย
อืม
ชีวิตจะยืดยาวไปเลยนะ แล้วก็ให้ให้ผมทำนายนะ
ค่ะ
แล้วจะนึกทุกวันทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้วะ
ที่
เหมือนอดีตนายกท่านหนึ่งเคยเป็นเนี้ย
อดีตนายทหารคนหนึ่ง
เออ
ซึ่งทุ่มเทให้กับพรรค
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันท่านก็ปรงแบบนี้แหละครับ
ทำไมถึงทำกับฉันได้วะ นะ
เราเราจะเราจะพบคนที่ทำงานในห้วงเวลาสิบปีหลังเนี่ยหลายคนเมื่อ เมื่อออกจากตำแหน่งแล้วโดยสมัครใจไม่สมัครใจก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เขาเดียวดายนะครับเขาพูดหลายๆอย่างที่เราบอกไม่คิดว่าคนพวกนี้เขาจะพูดให้เราฟัง
ทำไมอะคะ
คือถูกทิ้งครับ
<laughs> ชัดเจนมาก
ถ้าถูกทิ้งครับ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งนะเกิดมาเจอแบบเจอหมอปากมากแบบสุวัฒน์อย่างเงี้ย
อืม อืม
เกิดมาถามผมว่าเฮ้ยทำไมคุณเกลียดผมขนาดนี้
ค่ะ
โอ้ยผมมีมีถามผมจริงๆนะ
ถามแบบนี้เลย
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เกลียดท่าน
อาจารย์หมอตอบว่าไง
ผมไม่ได้เกลียดท่านเลยนะ ผมอยากให้ท่านมีชีวิตนาน
เขาเครียด
ยืนยาว
ๆอยู่นานๆเพราะท่านเนี่ยกำลังสอนให้ผมรู้
อืม ค่ะ
ว่ากฎแห่งกรรมมันมีจริง เขาบอกทำไม คนที่เป็นเจ้านายคนอย่างน้อยหนึ่งหมื่นคนนายทหาร
ค่ะ
หนึ่งหมื่นคน วันนี้แม่ทหารรับใช้ที่เพื่อนส่งมาให้นะ มันซักกางเกงในให้คุณหญิงเนี่ยมันซักไปมันด่าท่านไป
อืม
เฮ้ยมันไม่กล้าด่าลองไปถามมันที
ค่ะ
มันด่า
ใช่เขาแบบนี้
เออคุณมา เขาเป็นทหารของชาติ
ค่ะ
ไปเกณฑ์ลูกหลานชาวบ้านมาปกป้องแผ่นดินมาซักกางเกงในให้คุณหญิงมันจะได้หรอ
อืม ค่ะใช่
ใช่ไหม
ด้วยวัฒนธรรมประเพณีไทยด้วย
ความจริงไงเรื่องซักอะไรอย่างนี้นะครับผมจะบอกให้ทำไมมันมีอย่างนี้
ค่ะ
จ้างซักอะไรเรียบร้อยหมดละแต่เฉพาะไอ้อย่างเนี้ย
ค่ะ
จะต้องใช้ เด็กที่รู้ใจแล้วจิกหัวเลยอย่างนี้นะตะเข็บมันขาดตรงนี้ตรงนี้นะ
อืม
แล้วผมก็เพิ่งรู้ไอ้กางเกงในบ้าบอคอแตกพวกเนี้ย
ตัวเป็นหมื่น
ผ้ายิ่งเล็กยิ่งแพง
อ่า
อืม
ไอ้จีสติงนะข้างหน้าแค่เนี้ยผ้าเส้นไปข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสามหมื่น
ครับ
อ๋อ <laughs>
จริงๆ
ครับ
เนี่ย
ค่ะท่าน
คือคือคือถ้าอาจารย์หมออาจารย์หมอพูดมาอ่าผมพูดมาว่าอยากให้อยู่นานๆเนี่ยผมผมมองมองอีกอีกมิติหนึ่งนะ
แล้ว
ค่ะในมิติ
อืม
คือคนหลายคนเนี่ยเวลาผิดหวังในชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะรีบฆ่าตัวตาย
ที่ว่า อืมหนีปัญหาหนีความผิดหวัง
มีปัญหาทีนี้บังเอิญเนี่ย การเกิดด้วยเกิดแล้วได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์เนี่ย มันเป็นของสุดยอดที่สุดนะฮะในคนที่เป็นนักปฏิบัติ
อืม
เพราะว่าในในภพของความเป็นมนุษย์เนี่ยคุณสามารถจะได้มรรคผลนิพพานได้แม้กระทั่งยากไร้ทุกข์ทรมานที่สุดนะครับ แต่ความทุกข์ทรมานในโลกมนุษย์เนี่ยมันยังน้อยกว่าการรับโทษทัณฑ์ในนรก
ค่ะ
แม้แต่ชั้นที่ต่ำๆนะครับ
อืม
ไม่ถึงลงเวจี
อืม
อเวจีมหานรกเนี่ย
ค่ะ
นรกชั้นต่ำๆเนี่ยครับ ก็ยังทุกข์ทรมานน้อยกว่า
รุนแรงทรมาน อืม
ฉะนั้นถ้าคนที่มีสติเนี่ยแล้วดำรงชีวิตอยู่ให้นานที่สุดในโลกนี้นะเขาสามารถผ่านห้วงเวลานี้ไปได้เนี่ยมรรคผลนิพพานอาจจะเกิดในชาตินี้ก็ได้
ค่ะ หมายถึงว่าผ่านห้วงเวลาแห่งความทุกข์
มรรคผลนิพพานอะไรท่าน ท่านได้อ่านในคลิปแม่
ค่ะ
ครับ
มีคนเขาเขียนว่า นี่ เองเขาเองก็คือท่านผมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เองรู้ไหม ว่าที่วัดที่เองอนุมัติไปอ่ะ
ครับ ครับ
เขาสร้างเป็นสนามกอล์ฟที่ใหญ่มากเลย
อืม
เขาไม่ได้เรียกว่าหลุมเขาเรียกว่าขุม
ขุม
สิบแปดขุม
อ๋อ
เออแล้วเนี่ย
นรก
หลังจากนี้เองก็จะต้องไปอยู่ในขุมตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแปดเลย
คือ ครับ ครับ
นั่นนั่นแหละ
ผมผมผมอยากให้ผู้ชมรายการเราเนี่ยนะฮะ เข้าใจในคติทางพุทธศาสนาว่า คนที่ไม่เคยทำอนันตริยกรรม คือกรรมบาปที่ห้ามนรกห้ามสวรรค์ห้ามมรรคผลนิพพานนะคืออย่างหนึ่งเนี่ยไปโกงที่ธรณีสงฆ์
แปลว่า ค่ะ อืม
ทำให้สงฆ์แบ่งแยกทำให้พระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าอนันตริยกรรม
ค่ะ
ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย
ค่ะเป็นบาปหนักหนาสาหัส
ฆ่าพ่อฆ่าแม่
อืม
ฆ่าพระเจ้าแผ่นดินฆ่า ผู้ทรงศีล
ทรงศีล
นะครับบริสุทธิ์
ค่ะ
พวกนี้เป็นอนันตริยกรรมห้ามมรรคผลนิพพานนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ยกไปแต่ถ้าพวกเราเนี่ยพ่อแม่พี่น้องบางคนเนี่ยจะต้องทุกข์ทุกข์ทุกข์ลำบากเนี่ยอย่านะครับพยายามทนในอัตภาพนี้เถอะเพราะท่านอาจจะหลุดพ้นแล้วไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดไอ้พวกครับ
ค่ะ ถือว่าชดใช้ให้หมด
ส่วนคนที่ทำอนันตริยกรรมกับแผ่นดินเนี่ย
ค่ะ
แยกสงฆ์ก็ดี
อืม
นะครับ จาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ดี
ค่ะ
นะครับ ทำให้พระอรหันต์เนี่ย ท่านห่อพระโลหิตหรือเลือดออกก็ดี
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นกรรมเฉพาะตัว
อืม
ซึ่งเขาจะต้องรับไปท่านก็ไม่ต้องนั่นแหละครับก็ดูก็แล้วกันว่า ชาตินี้เขาได้รับกรรมอะไร
คนเหล่านั้น
ผู้นำบางคนในช่วงเวลาของเราเนี่ยไม่กี่ปีเนี่ยเราก็เห็น
ครับ
ค่ะ
ผู้นำประเทศก่อนตายเนี่ยเขาเป็นยังไง
อืม
ซึ่งเราสามารถจะสอบถามได้จากจากแพทย์หรือ คนที่อยู่ในวงการแพทย์
ค่ะ
ว่าคนเหล่านี้เขาตาย
ทรมานแค่ไหน
ครับ ขั้นมาแค่ไหน
ค่ะท่าน
นะครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็ยังก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่เสมอนะคะค่ะเรื่องสุดท้ายที่วันนี้เราจะมาให้ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านวิเคราะห์กันค่ะก็เป็นเรื่องของหญิงงามกับการเมืองนะคะหญิงงามที่พัชชาหมายถึงนี้ก็มีสี่ท่านค่ะท่านแรกก็คือไซซีค่ะไซซีนี่ได้ฉายาว่ามัจฉาจมวารีนะคะท่านที่สองคือหวังเจ้าจิ้นค่ะก็เธอได้รับฉายาว่าปักสีตกนภาค่ะท่านที่สามคือเตียวเซียนค่ะก็ได้รับฉายาว่าจันหลบโฉมสุดานะคะและท่านสุดท้ายคือหยางกุ้ยเฟยค่ะได้รับฉายาว่ามวลพกาละอายนางค่ะทั้งสี่ท่านถือเป็นหญิงงามที่มีอิทธิพลต่อการเมืองจีนในยุคสมัยนั้นในแต่ละสมัยแต่ละสมัยพอสมควรค่ะอาจารย์หมอวิเคราะห์ว่ายังไงคะหญิงงาม
ครับ ถูกครับ
จริงๆเนี่ยนะพูดตรงๆเถอะว่าตัวเองจะพูดถึง Woman Touch
<laughs> ค่ะ
คือคราวนี้ท่านนายกผมไปเมืองเมืองฝรั่งเขาอะฮะ
ค่ะ
ใครก็ไม่รู้ไปเขียนเขียนคลิปให้อ่าน ไอ้คำว่า Woman Touch เนี่ยครับ
ค่ะ
โอ้ท่านอ่านนะดูในคลิปติดมาท่านเชิดหน้าขึ้นมาอย่าง ภู